สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเรื่องที่อาจจะเบาๆสมองหน่อยละกัน แต่ก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ เพราะเรียกได้ว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมก็ได้ทำโพลไปนะว่าแบบว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยอยากดูเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีคนเนี่ยตอบมาเยอะมากๆเลยแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการเมืองโลกนะครับ เรื่องแบบสงครามโลก เรื่องแบบนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยถูกไหมผมก็เลยคิดว่า <laughs> งั้นกูทำทุกเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมแต่เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับก็เรียกได้ว่ารอดูได้เลยมีทุกเรื่องที่ทุกคนได้กดมาแน่นอนนะครับจริงๆจะให้โหวตไปทำไมก็ไม่รู้นะครับในเมื่ออยากจะทำทุกอันอยู่แล้วในวันนี้เนี่ยเรามาเริ่มกับความรู้เบาสมองกันก่อนเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคลิปชี้ทางรวยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้จะทำแล้วรวยเหมือนเขาหรือเปล่านะวันนี้เองเราจะมาพูดถึงนักศึกษาชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่เรียกได้ว่ากลายเป็นเศรษฐีไปชั่วข้ามคืนเลยนะครับแบบจู่ๆก็รวยขึ้นมานะครับผมจากการที่เขาเนี่ยขายเซลฟี่ตัวเองถ่ายภาพตัวเองเนี่ยลงแล้วก็ขายได้เงินมาประมาณสามสิบกว่าล้านนะครับเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะเราฟังดูเราอาจจะงงว่าแบบใครมันจะซื้อรูปเซลฟี่ของคนคนหนึ่งที่แบบว่าหน้าตาก็เป็นคนธรรมดาถูกป่ะไม่ได้เป็นดาราหรือไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอะไรแค่เป็นคนธรรมดาที่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองทุกวันเนี่ยแล้วก็เอาเซลฟี่มาขายแต่กลับขายได้สามสิบล้านนะครับในวันนี้เองอ่ะผมก็เลยไปศึกษาเรื่องราวนี้อย่างละเอียดมาก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นได้นะครับก็เลยไปศึกษาแล้วเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาคนนี้เป็นใครครับเขาคนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษานะครับที่กำลังจะเรียนจบนั่นเองสาเหตุที่เขาเริ่มถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันมีเหตุผลไม่ได้เขาจะกะว่าถ่ายเพื่อรวยสามสิบล้านตรงนี้หรอกเขานะครับผมมีโปรเจกต์ในการที่จะถ่ายเซลฟี่ตัวเองเนี่ยนะครับผมตั้งแต่วันที่เรียนมหาลัยเนี่ยไปจนถึงวันที่เขาเรียนจบนั่นเองก็ถ่ายตั้งแต่อายุสิบแปดจนปัจจุบันเนี่ยอายุยี่สิบสองแล้วแล้วพอถ่ายเสร็จอ่ะเขาก็เลยเอามาทำเป็นวิดีโอแบบ speed up ที่เราเคยเห็นกันแบบคนถ่ายเซลฟี่ทุกวันคือเขาก็มีไอเดียแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่ในระหว่างที่ทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมเขาก็ดันมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า เอ็น เอฟ ที ยังไงเลยครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับผมให้สรุปง่ายๆเลยนะแบบไม่ต้องเอาอะไรยากๆเลยไม่ต้องมีแบบศัพท์เทคโนเทคนิคอะไร เอ็น เอฟ ที เนี่ยคือการที่เราเนี่ยขายผลงานอะไรก็ได้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเป็นภาพเป็นเพลงเป็นอะไรก็ตามแต่ ลงไปในบล็อกเชนซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าแล้วเราซื้อไปเนี่ยเราจะเป็นเจ้าของยังไงก็คือเราก็จะมีชื่อว่าเราเป็นเจ้าของเนี่ยอยู่ในบล็อกเชนนั้นซึ่งมันจะถูกแก้ไขไม่ได้มันจะถูกลบไม่ได้ถูกโกงไม่ได้นั่นเองเท่ากับว่าต่อให้เราจะแคปภาพเซลฟี่หน้าของเขาเนี่ยนะครับผมไม่รู้กี่สิบภาพอะเราก็ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงไง เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันถูก back โดยเจ้าบล็อกเชนอันเนี้ยที่จะยืนยันได้ว่าใครเป็นเจ้าของก็คือถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยก็เข้ามาดูมันก็จะเขียนไว้ว่าใครเป็นเจ้าของซึ่งเจ้าของที่แท้จริงอ่ะก็คือมีได้คนเดียวคือคนที่ซื้อไปถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเครื่องที่ช่วยยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของงานชิ้นนี้จริงๆนะครับเขาก็เลยเอองั้นลองเอาหน้าตัวเองเนี่ยไปลงขายดีกว่านะครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบมีใครมาซื้อหรอกก็รูปนึงราคาก็แบบสามดอลลาร์อะไรแบบนี้เก้าสิบบาทอะไรแบบนี้ก็คือถูกมากๆนะครับแต่กลายเป็นว่าพอลงไปเนี่ย อินเทอร์เน็ตมันก็เป็นอินเทอร์เน็ตแหละครับ ถ้าผู้ชมลองดูมีมลองดูอะไรพวกนี้สิ มันจะมีอะไรแปลกๆที่ดังขึ้นมาได้ถูกไหมอะไรที่มันดูตลกตลกอะไรที่มันดูแบบ เออ ไม่ต้องเครียดมากอ่ะ นี่คืออินเทอร์เน็ตยุคปัจจุบัน นี่คือ pop culture ของคนยุคปัจจุบันนั่นเองครับ อย่างตัวของเปเป้ the Frog เนี่ย โอ้โห ก็ดังมากๆเลยถูกไหมแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมจู่ๆเนี่ยก็มีคนเนี่ยมาดูเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้มีเชฟคนดังคนหนึ่งเนี่ยเห็นแล้วก็แบบเอ้ยชอบใจว่ะมันปั่นๆดีอะไรแบบเนี้ย มันปั่นๆนะอุ้ยชอบงั้นช่วยโปรโมทให้หน่อยแล้วกัน จากนั้นเองเนี่ยก็เริ่มมีผู้คนมาเห็นมากมายแบบมันเป็นคนแรกอ่ะมัน original อ่ะมันไม่มีใครมาลงขายอะไรแบบนี้ในโลกของ เอ็น เอฟ ที ถูกปะเขาก็เห็นว่าเออมันเจ๋งดีว่ะมันแปลกดี งั้นลองซื้อเล่นๆดูดีกว่าสักพักหนึ่งมันกลายเป็นกระแสนะครับทุกคนก็เริ่มเข้ามาแย่งกันแย่งกันซื้อ จนเรียกได้ว่ารูปเนี่ยบางรูปราคาพุ่งไปหลายหมื่นเลย แค่เป็นเซลฟี่หน้าตัวเองเนี่ยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยพอราคามันขึ้นเนี่ยนะครับผมก็ขายเอาขายเอาขายเอาไปเรื่อยๆเนี่ยจนรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับผมมี volume sale เนี่ยนะครับตีเป็นมูลค่าเงินดอลลาร์เนี่ยได้ประมาณล้านกว่าดอลลาร์นั่นเองครับก็คือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาท ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยนะครับผมชื่อจริงๆของเขาเนี่ยมีนามว่าซูลตานกุสตาฟอัลกอซารีนั่นเอง เขาคนนี้พอได้เงินมาแล้วทำอะไรหลายๆคนก็คงจะอยากรู้ คือเรื่องง่ายๆมันเหมือนถูกหวยเลยอ่ะอันนี้ถูกไหมมันเป็นอะไรที่แบบว่าบังเอิญฟลุกมากๆที่จะดัง คือเราก็บอกว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสดังอีกแล้วนะ แต่มันเป็นเรื่องยากมากๆเลยครับ คืออันนี้มันเป็นไอเดีย original ไงมันเป็นคนทำคนแรกที่แบบใน เอ็น เอฟ ที แล้วดังออกมาได้อะถูกไหมมันอาจจะไม่ใช่คนแรกของโลกจริงๆ แต่มันก็เป็นคนแรกที่ทำแล้วมีคนให้ความสนใจอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเองนะปัจจุบันนี้ก็คงมีคนเนี่ยไปถ่ายเซลฟี่ลงขายในแบบ เอ็น เอฟ ที เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่อาจจะไม่ได้ดังเหมือนเขาก็บอกไว้ก่อน ถ้าใครอยากจะทำตามนะครับไม่ได้การันตีว่ามันจะขายได้ล้านดอลแบบเขานะ อันนี้บอกไว้เลยนะครับที่นี้เองนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะครับเขาบอกว่าสิ่งแรกที่เขาจะทำเนี่ยคงต้องไปบอกพ่อแม่ก่อนนะครับแต่จากรายงานล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าได้ไปบอกหรือยังนะครับเพราะดูเหมือนว่าเขาเองเนี่ยก็จะยังไม่ได้บอกนะไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันแหละเราจะกลับบ้านมาบอกแม่ยังไงว่าแม่ผมขายของได้เงินมาสามสิบล้านแม่ถามขายอะไรอะลูกอ๋อก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองขายอะแม่มันก็คงอธิบายกันยาวหน่อยเลยครับแต่โอเคอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันเราคงอยากรู้ว่าเขาจะเอาเม็ดเงินตรงนั้นเนี่ยไปทำอะไรถูกไหมหนึ่งเลยเขาบอกว่าเขาจะเอาไปลงทุนนั่นเองครับและสองนะครับผมจะเอาไปทำให้ฝันของเขาเป็นจริงนั่นก็คือการเปิดแอนิเมชันสตูดิโอนะครับผมก็เรียกได้ว่าขอให้ตัวของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับผมแค่นี้จริงๆก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จไปแล้วแบบงงๆเลยครับก็ได้สามสิบล้านไปแล้วนะครับก็หวังว่าชีวิตจะมีแต่ความสุขนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วก็หากใครเนี่ยนะครับอยากลองไปทำ เอ็น เอฟ ที บ้างก็แนะนำว่าลองศึกษาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าไปทำได้เลยนะเราควรจะมีความรู้ก่อนนะครับผมทำมั่วทำเล่นไปเนี่ยเดี๋ยวจะเสียตังค์ฟรีเปล่าๆนะครับก็เรียกได้ว่ายังไงก็อยากให้ทุกคนลองศึกษาดูก่อนยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ